สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะลูกสำหรับการเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของเรานะคะครูออยมีกิจกรรมสนุกมาให้นักเรียนทำโดยกิจกรรมของเราวันนี้นะคะจะเป็นการท่องโลกอวกาศเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องมีคือสีลูกนะคะสีนะคะสำหรับใครที่มีสีแล้วนักเรียนยังไม่ได้เหลาอย่าลืมเหลาสีให้เรียบร้อยนะคะและสำหรับกิจกรรมนี้อาจจะไม่ได้ใช้ทุกสีเพราะว่าจะมีระบุให้ว่าหมายเลขอะไรต้องระบายสีอะไรนะคะเรามาเริ่มดูใบงานของเรากันเลยนะคะสำหรับใบงานท่องโลกอวกาศเดี๋ยวครูอ้อยขยายตรงนี้ให้ใหญ่ๆเลยนะคะจะเป็นการให้นักเรียนนะลูก ระบายสีนะคะในช่องของหมายเลขโดยหมายเลข0เราไม่ต้องระบายสีเลยส่วนหมายเลข1นะคะให้เราระบายด้วยสีดำจากนั้นหมายเลข2นะคะให้เราระบายด้วยสีแดงและหมายเลข3เราระบายด้วยสีฟ้าเพราะฉะนั้นครูออยทวนอีกรอบนึงถ้าเป็นเลข0เราไม่ต้องระบายสี เลข1เราระบายด้วยสีดำเลข2เราระบายด้วยสีแดงและเลข3นะคะเราระบายด้วยสีฟ้าซึ่งเดี๋ยวครูออยนะคะจะเลื่อนให้นักเรียนดูว่าในลักษณะของตารางนั้นมาเป็นแบบไหนนะคะนี่ก็จะมาแบบนี้เลยลูก นักเรียนอย่าลืมนะคะจะเห็นได้ว่าตารางจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนาะเพราะฉะนั้นการระบายสีนะคะให้เราระบายแบบเต็มช่องเลยแต่ต้องดูให้ดีว่าในหมายเลขแต่ละตัวเลขต้องระบายสีอะไร ย้ำอีกหนึ่งรอบเลข0ไม่ต้องระบายสี เลข1ระบายสีดำเลข2ระบายสีแดงและเลข3ระบายสีฟ้านะคะซึ่งหลังจากที่เราระบายเสร็จออกมา เดี๋ยวนักเรียนมาตอบคำถามครูออยว่า เราเจอรูปอะไรหลังจากระบายนะคะซึ่งรูปภาพหลังจากระบายครูออยเชื่อเลยว่านักเรียนทุกคนรู้จักกันดีนะคะและอย่าลืมนะลูกทำการถ่ายรูปนะคะคู่กับใบงานใบนี้นะคะโดยถือใบงานแล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นนักเรียนกับใบงานเพราะว่าครูออยจะเช็คการส่งงานโดยการให้นักเรียนส่งรูปมาส่วนใบงานนะคะใบนี้เนาะซึ่งเป็นการระบายสีในหัวข้อท่องโลกอวกาศนะคะเด็กๆไม่ต้องเอาชิ้นงานหรือใบงานตรงนี้มาส่งครูออยให้นักเรียนนะลูกเอาเก็บไว้ที่บ้านนะคะเอาไว้เป็นผลงานของเรานะลูกนะคะเพราะฉะนั้นย้ำอีกรอบนึงใบงานนี้ต้องส่งครูไหม ไม่ต้องนะคะ ซึ่งการส่งงานให้นักเรียนนะลูกทำการถ่ายรูปนะคะ คู่กับชิ้นงานของนักเรียนแล้วส่งรูปเข้ามาในไลน์ห้องนะคะสำหรับวันนี้ครูออยฝากกิจกรรมสนุกๆนี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ